รีวิวแบบสายฟ้าแลบของชุด n-td02 นะคะ บัดดี้ไฟท์ นิวไดรฟ์ เป็นชุดเริ่มชุดที่ 2 ออกมานะคะ กับดราก้อนกับแดนเจอร์เวอร์เรียวกานะ อารากามินั่นเองนะคะแดนเจอร์เวอร์สุดโหดเลย ก็มีใบหน้ากล่องก็จะมี Armor Knight เซอร์เบอรัสนะคะ มีเป็นการ์ดฟอยล์ให้ 1 ใบ แล้วก็ไม่ฟอยล์ให้ข้างในนี้ 4 ใบนะ ให้เต็มที่ตามสไตล์ของ บัดดี้ไฟท์ เลย ต่อไปจะเป็น Armor Knight Black Drake นะคะ ให้มา 2 ใบ Armor Knight Griffin 4 ใบ Armor Knight Minotaur 2 ใบ Armor Knight Ogre 4 ใบ Armor Knight Hellhound 4 ใบ Armor Knight Wizard 2 ใบ Armor Knight Eagle 4 ใบ โลหิตฟาดฟัน 4 ใบ ฟ้าวิกฤต 3 ใบ ผนึกสี่ทิศ 4 ใบ เดินลมปราณ 3 ใบ หอกวิปลาส 4 ใบ หอกทลายภูผา 3 ใบ แล้วก็ไม้ตาย ดิวบังเกอร์ 3 ใบ แล้วก็มี buddy gift ของ Armor Knight เซอร์เบรัสให้ด้วยนะคะ 2 ใบ แล้วก็มีธงแดนเจอร์เวอร์ รีมูฟรีบี อันนี้ให้มาอย่างละ 1 ใบนะ นิทานมายา เอ็กบริบิโอ รีบี และ 12 นักษัตรปีชวด มิซุเนะนะคะ แล้วก็มีการ์ดคำศัพท์น่ารู้ของภาค บัดดี้ไฟท์ นิวไดรฟ์ เปิดตัวภาคใหม่กันแล้วนะ กับชุดเริ่มออกมาทั้ง 2 แบบด้วยกันนะคะ นอกจากนี้ยังมีการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องสุ่มจาก 3 แบบนี้นะ ใครอยากได้ก็สามารถเลือกซื้อได้ที่ vgcardshop.com หรือคลิกลงตะกร้าทาง TikTok Shop ได้เลย